สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFarm ยานะ Channel เหมือนเดิมนะฮะ ก็วันนี้มาพูดเรื่องเกี่ยวกับโควิดที่ผลกระทบต่อการปลูกถ่ายอวัยวะที่ลดลงนะฮะในหลาย ๆ ประเทศนะครับ จริง ๆ โควิดมันก็กระทบทุกโรคแหละ แต่วันนี้เอาข้อมูลมาจากแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะนะฮะ วิเคราะห์ข้อมูลจาก 22 ประเทศนะฮะ การแพร่กระจายของโควิดเนี่ย มีผลกระทบร้ายแรงต่อการปลูกถ่ายอวัยวะทั่วโลกเลยนะฮะ โอลิเวีย อัลเบิร์ตนะฮะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะฮะ จาก <coughs> University de Paris ประเทศฝรั่งเศสนะฮะ ประกาศใน European Society for Organ Transplantation หรือ ESOT 2021 นะฮะ บนเว็บไซต์ว่า การวิเคราะห์ข้อมูลการปลูกถ่ายอวัยวะใน 22 ประเทศ อันได้แก่ญี่ปุ่นนะฮะ ครับ น้ำตาเทียมพี่จัน เอาให้ลูกเหรอ อ๋อ อันเดิมไหมอันนี้ไหม น่าจะอันนี้แหละจัน แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับพี่จัน 100เดียวพี่จันอันนี้แหละ หมดแล้วเหรออันเดิม100เดียวครับ น้ำตาเทียมใช่ไหม อ๋อหนึ่งเหลือง อันนี้เปล่า อ๋อพี่ชายไม่ใช่ใช้นี่หรอ55 บาท ครับผม ขอบคุณครับ โอเคต่อกันเลยนะฮะ ก็เมื่อกี้เขาวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะ การปลูกถ่ายในว่าอวัยวะใน 22 ประเทศได้แก่ญี่ปุ่นนะฮะ ยุโรป 16 ประเทศ อเมริกาเหนือ 2 ประเทศ และอเมริกาใต้ 3 ประเทศนะฮะ จำนวนการปลูกถ่ายอวัยวะที่เป็น solid organ นะฮะ เช่น ไต ตับ ปอด และหัวใจนะฮะ 4 อย่าง หลังการแพร่กระจายของโควิด การปลูกถ่ายอวัยวะเหล่านี้ลดไป 16% นะฮะ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 2019 นะฮะ และเมื่อแบ่งตามประเทศจะพบว่าในญี่ปุ่นลดลงไปมากที่สุดคือเกือบ 70% เลยนะ เยอะมากเลยเนี่ย จากนั้นผลการศึกษาเหล่านี้ได้รับการตีพิมพ์ใน Lancet Public Health นะ ตีพิมพ์ไปเมื่อฉบับออนไลน์นะวันที่ 30 สิงหาคม 2021 นะฮะ การปลูกถ่ายไตนี่ลดลงมากที่สุดนะฮะโดยรวม ครั้งนี้อัลเบิร์ตและคณะได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกถ่ายนะฮะ solid organ ในปี 2019 และ 20 เนี่ย จาก 22 ประเทศเพื่อตรวจสอบผลกระทบนะฮะ เปรียบเทียบนะฮะก็คือ ในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ รายงานผู้ป่วยโควิดเคสที่100นะฮะจนถึงวันที่31 ธันวาคม 2020 นะอันนี้เขาเทียบรวมข้อมูลตั้งแต่ มีผู้ป่วยที่มีรายงานเคสที่100จนถึง สิ้นวันที่31 ธันวานะ 2020 นะครับ จากผลลัพธ์พบว่าจำนวนปลูกถ่ายอวัยวะในแต่ละประเทศลดลงนะฮะ ลดลงไปทั้งหมด ลดลงทั้งหมด 11,253 เคสนะฮะหรือ 15.92% เมื่อพิจารณาโดยแบ่งตามอวัยวะจะพบว่าไตเนี่ยลดลงไป 19.14% นะฮะลดลงมากที่สุดตามด้วย ปอดนะฮะ 15.51% แล้วก็ตามด้วยตับนะฮะ 10.57% แล้วก็หัวใจนี้ก็จะลดลงน้อยที่สุดก็คือลดไป 5.44% นะฮะ เมื่อพิจารณาตามจำนวนการปลูกถ่ายทั้งหมดโดยการแบ่งตามประเทศพบว่าญี่ปุ่นลดลงอย่างมากเลยนะ ลดลง 66.71% เมื่อเทียบกับปี 2019 นะฮะขณะที่อเมริกาลดไปแค่ 4.13% นะฮะอังกฤษลดไป 31.31% เยอรมันลดไป 10.53% ฝรั่งเศสลดไป 28.96% ประเทศที่ มีจำนวนผู้เสียชีวิต ของโควิดสูงนะฮะ ก็ลดลงเพียงเล็กน้อยนะฮะคือเขากำลังนี่ประมาณว่าเป็นในว่า มันแบบว่าถึงแม้ประเทศบางประเทศที่เสียชีวิตจากโควิดสูงก็ไม่จำเป็นว่าการปลูกถ่ายจะ ลดมากนะฮะ นอกจากนี้ จำนวนปี survival ที่สูญเสียไป เพราะรับการปลูกถ่ายอวัยวะไม่ได้นะฮะ จากผลกระทบของโควิดคาดว่ามีผู้รอการปลูกถ่ายไต เนี่ย 37,664 ปีนะฮะนี่คือเยอะสุดเลยนะ รอปลูกถ่ายตับอยู่ที่ 7,370 ปีรอปลูกถ่ายปอดอยู่ที่ 1,799 ปีและการปลูกถ่ายหัวใจอยู่ 1,406 ปีรวมทั้งหมดทุกอวัยวะนะรวมเป็น 48,239 ปีเลยนะ นอกจากนี้เมื่อพิจารณาความสัมพันธ์ของการลดจำนวนการปลูกถ่ายอวัยวะที่เกี่ยวกับโรคโควิดเนี่ยกับจำนวนผู้เสียชีวิต จากโรคโควิดต่อ1ล้านคนนะฮะโดยแบ่งตามประเทศนะแม้ว่า จำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดในประเทศญี่ปุ่นอาร์เจนตินาจะต่ำกว่าประเทศอื่นแต่ จำนวนการปลูกถ่ายอวัยวะกลับลดลงเป็นอย่างมากนะ ในขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดในอเมริกาอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สโลวีเนียและเบลเยียมมีมากกว่าประเทศอื่นๆแต่จำนวนการปลูกถ่าย มันไม่ได้สอดคล้องไปทางเดียวกันก็คือจำนวนการปลูกถ่ายกับไม่ได้ลดลงก็ลดลงเพียงเล็กน้อยนะฮะโรเบิร์ตและคณะนะแสดงความเห็นถึงความ สำคัญของการศึกษาครั้งนี้ว่าการทำความเข้าใจวิธีการจัดการกับปัญหาที่เกี่ยวกับโควิดที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศและระบบการแพทย์ในแต่ละประเทศเนาะ จะช่วยเตรียมความพร้อมนะฮะและเสริมสร้างความพร้อม ในการรับมือการระบาดและรักษาโปรแกรมการปลูกถ่ายอวัยวะที่ปลอดภัยให้คงไว้นะฮะ ก็ที่มาจาก Medical Tribune นะฮะ .co.jp นะฮะ ก็เอามาจากเพจของ Medical Reader Thailand นะฮะหรือ MLT นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แต่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับไทยเนาะ ไทยก็คงไม่รู้อาจจะคล้ายญี่ปุ่นเพราะมันเอเชียเหมือนกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมเคยได้ยินว่าญี่ปุ่นนี่แบบ การหาหมอนี่มันยากมากเลยเนาะ บอกว่าเคยอ่านในเพจเนาะที่ว่ามีคนไทยไปป่วยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ ประมาณว่าหาโรงพยาบาลยากมากอะ่ะแล้วก็บอกว่าคือคนญี่ปุ่นต้องรู้ตัวเองก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลต้องรู้ตัวเองก็คือต้องคาดเดาการป่วยของตัวเองได้อะ เป็นข้อความที่แบบเหลือเชื่อนะแต่คงไม่เหมือนบ้านเราอะที่แบบป่วยเมื่อไหร่ก็วิ่งเข้าโรงพยาบาลได้เลยอะเนาะแต่ญี่ปุ่นเขา มีวัฒนธรรมการ รักษาพยาบาลที่แตกต่างจากเราอะนะฮะเท่าที่รู้นะผมก็ไม่ได้ไปสัมผัสจริงนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ